ครับโครงหลังคาเหล็กกับไม้นะครับแบบไหนดีกว่านะครับคือมันดีคนละอย่างนะครับผมคือไม้ถ้าเป็นไม้เก่าอาจจะดีมากเลยแต่ไม้ใหม่ไม่ work นะครับเพราะว่าไม้ใหม่เนี่ย บางทีมอดปลวกก็จะกินง่ายนะครับแต่ว่าถ้าไม้เก่าที่เรารื้อจากบ้านเดิมคืออย่างเช่น บ้านหลังนี้เนี่ย เป็นบ้านเก่านะครับที่รื้อจากเดิมแค่เปลี่ยนแค่เสานะครับก็สามารถใช้ไม้ทำโครงหลังคาได้แต่ว่าทางเจ้าของบ้านไม่เอาเพราะว่ามันทำงานยุ่งยากกว่านะครับ คือบ้านส่วนใหญ่นะครับเสาเดิมเนี่ยจะเป็นเสาไม้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนเป็นเสาปูนไปเลยแต่ไม้ที่เรารื้อจากโครงหลังคาเดิมอย่างเช่นบ้านหลังนี้เนี่ย คือหลังเนี้ยไม่ได้เปลี่ยนนะครับโครงหลังคาเดิมเป็นไม้ก็ยังใช้ไม้อยู่เหมือนเดิมหลังคาลอนคู่เหมือนเดิมนะครับซึ่งไม้เนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงมากนะครับ ไม้เนี่ยถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับที่มีอายุการใช้งานมานานจะแข็งมากนะครับผมนะครับก็เปลี่ยนเนี่ยอย่างลักษณะนี้นะครับผมก็จะเป็นไม้เหมือนเดิมแต่บางหลังนะครับก็เปลี่ยนเป็นเหล็กไปเลยเพราะว่าปลวกหรือมอดกินนะครับเพราะน้ำเนี่ยหลังคารั่วนะครับน้ำไปโดนไม้มันจะผุนะครับผมคือถ้าเปลี่ยนเป็นไม้นี่ก็อาจจะไม้เนื้อแข็งยากนะครับแต่ว่าอย่างหลังนี้นะครับผมหลังคาเนี่ยค่อนข้างจะ ดีนะครับแต่ว่าไม้เนี่ยเก่ามากนะครับผุก็เลยต้องเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับคือมันจะมีบางตัวใช้ได้คือ เปรียบเทียบแล้วเนี่ยเอาเหล็กดีกว่านะครับก็ทางเจ้าของบ้านก็เลยเอาใช้เป็นเหล็กเลยนะครับคือรื้อออกมาทั้งหมดแล้วโครงไม้เนี่ยที่ยังแข็งๆเราก็มาใสมาซอยทำเป็นโครงผนังเอานะครับผมนะครับไม้ถ้าเป็นไม้เก่าดีแน่นอนนะครับดีแข็งแรงแต่ว่าต้องไม่ให้โดนน้ำแต่ว่าก็ต้องป้องกันเรื่องปลวกแต่ส่วนใหญ่ไม้เนี่ย ถ้าเป็นไม้เก่าที่เป็นดั้งเดิมนะครับแถวอุดรธานีอย่างเงี้ยไม้เก่าเนี่ยค่อนข้างจะแข็งมากนะครับผมก็ปลวกไม่ค่อยกินนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไม้ใหม่เนี่ยปลวกกินแน่นอนส่วนเสานะครับส่วนใหญ่เสาที่อยู่ชั้นล่างก็จะเปลี่ยนเป็นเสาปูนมากกว่านะครับงานที่อยู่ต่างจังหวัดหลังนี้เสาข้างบนยังเป็นเสาไม้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าโครงหลังคาเปลี่ยนเป็นโครงเหล็กหมดเลยนะครับเพราะว่าไม้เนี่ยผุคือถ้าเปรียบเทียบแล้ว ระหว่างซื้อไม้มาเปลี่ยนเสริมนะครับผมมันจะหมดเยอะกว่านะครับและอีกอย่างหนึ่ง อีกหน่อย น่าจะมีปัญหาอีกนะครับก็เลยตัดสินใจเจ้าของบ้านตัดสินใจเปลี่ยนเป็นเหล็กเลยอย่างลักษณะนี้ ก็เหล็กดีกว่านะครับถ้าอย่างนี้แต่ถ้าเรามีไม้เก่าอยู่แล้วนะครับไม้เนื้อแข็งไม้เก่าดีกว่านะครับหลังคาทำได้ทุกทรงเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้เป็นเหล็กนะครับผมอันนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะของไม้นะครับถ้าเป็นไม้เก่าไม้เก่าดีกว่านะครับปลวกก็ไม่กินด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นไม้ใหม่แนะนำใช้เหล็กดีกว่านะครับส่วนตัวผมว่าอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าไม้ใหม่เนี่ยบางทีไม้มันยังไม่แห้งนะครับเอามาเดี๋ยวมันยืดหดตัวแล้วก็ ปลวกมอดก็อาจจะกินได้ง่ายนะครับก็แล้วแต่ลักษณะของงานนะครับเรื่องงานไม้กับงานเหล็กนะครับแบบไหนดีกว่าคือ มันก็พูดยากนะครับว่าแบบไหนดีกว่ามันขึ้นอยู่กับลักษณะของไม้มากกว่านะครับ แต่ไม้เนี่ยถ้าเกิดเราซื้อใหม่นะครับไม้ที่มาสดๆยังไง สู้เหล็กไม่ได้นะเพราะเหล็กไม่มีการยืดหดตัวปลวกก็ไม่กินนะครับแต่ว่า บางครั้งนะครับบางทีเนี่ยเราจะเจอช่างนะครับเจอช่างที่ก็เป็นช่างไม้เนี่ยเขาจะไม่ถนัดเหล็กเขาก็อยากให้เราเอาไม้นะครับผมแต่ไม้ถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับโอเคดีเลยนะครับผมปลวกมอดไม่กินนะครับแต่ถ้าเป็นไม้ใหม่ไม่แนะนำเลยนะครับใช้เหล็กดีกว่าซึ่งเหล็ก สามารถได้ทำได้บนไม้เหมือนกันลักษณะนี้นะผมก็จะทำบนเสาไม้แต่ถ้าเป็นเหล็กเลย โดยเฉพาะนะครับถ้าทำเป็นเสาปูนเสาหล่อลักษณะนี้นะครับผมใช้เป็นเหล็กดีกว่านะครับเป็นไม้ก็ไม่เหมาะเหมือนกันนะเพราะลักษณะโครงสร้างเนี่ยมันคนละอย่างกันนะครับอันนี้คือสำหรับบ้านที่ผมทำต่างจังหวัดนะครับแถวอุดรธานีนะครับก็จะเห็นหลากหลายอย่างมากนะครับวัสดุที่เราใช้เราเลือกใช้ นะครับไม้เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเรารื้อจากบ้านเดิมนะครับเอามาทำหลังคาใหม่โครงหลังคาใหม่ส่วนใหญ่จะทำกับเสาสำเร็จนะครับบนเสาสำเร็จซึ่งจะมีบ่ามีอะไรนะครับไม้แล้วก็มาใส่มาอะไรทำซึ่งช่างสมัยก่อนจะทำได้ดีมากแต่ส่วนใหญ่ถ้าเราเปลี่ยนเนี่ย พื้นล่างเนี่ยเอาเป็นปูนเลยนะครับผมก็ถ้ามีไม้ก็โครงหลังคาเอาแต่ไม้แล้วกันนะครับแต่ไม้ต้องเลือกเอาเนื้อแข็งๆนะครับเพราะว่า ไม้เนี่ยถ้าเกิดอยู่สัก 3-40 ปีแล้วปลวกไม่กินอันนั้นยังไงปลวกก็ไม่กินนะครับแต่ไม้ใหม่เนี่ยไม่มั่นใจนะครับไม่แน่ใจเพราะว่าบางทีปลวกชอบเลยนะครับบางชนิดนะครับผมแต่อย่างหลังนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นเหล็กไปเลยซึ่ง เหล็กกับไม้สามารถทำทรงหลังคาได้ทุกทรงเหมือนกันทรงปั้นหยาทรงจัวทรงโมเดิร์นหมาแหงนทำได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าอยู่ที่ว่าช่างถนัดไหนนะครับถนัดไม้หรือถนัดเหล็กแต่สำหรับช่างรุ่นใหม่จะถนัดเหล็กนะผมถ้าช่างรุ่นเก่าถนัดไม้ทีนี้ ถ้าเกิดเรามีไม้ดีๆแล้วเราไปเจอช่างรุ่นใหม่นะครับบางทีเขาก็อาจจะไม่ทำให้เรานะครับผมเราก็อาจจะเสียไม้ทิ้งเขาก็แนะนำว่าเอาเหล็กดีกว่านะครับผมอันนี้ขึ้นอยู่กับช่างเหมือนกันเจอช่างที่รุ่นเก่านะครับบางที ไม้เราไม่ค่อยดีแต่ว่าก็อยากแนะนำให้เอาไม้ซึ่งเราก็ต้องดูลักษณะของไม้ด้วยนะครับคือไม้เนี่ยถ้าเป็นไม้เก่าที่มีอายุมากกว่า 3-40 ปีแล้วปลวกไม่กินอันนั้นอยู่ได้แน่นอนนะครับเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับผมเป็นไม้เนื้อแข็งแต่ถ้าไม้ใหม่นะครับผมไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าปลวกมอดเนี่ยมันอาจจะเข้ามากินนะครับบางทีเราทำอยู่โครงหลังคาอยู่แล้วใต้ฝ้าบนฝ้านะครับอยู่บนฝ้าซึ่งเรามองไม่เห็นอันนั้นอันตรายมากกว่านะครับก็เลือกใช้เอานะครับผม นะครับเพื่อเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่กำลังจะรื้อบ้านหรือหลังคาบ้านเก่าที่เป็นไม้แล้วก็สร้างใหม่นะครับ ก็อย่างนี้นะครับคือลักษณะของไม้กับเหล็กเนี่ย มันจะใช้คนละอย่างกันนะครับคือเราต้องดูไม้เป็นด้วยนะครับผมต้องดูไม้เป็นแต่ถ้าอยากให้ชัวร์นะครับป้องกันเรื่องปลวกก็เหล็กแต่ว่าเหล็กค่อนข้างจะราคาก็สูงแต่จริงๆแล้วถ้าเทียบกับ ไม้ที่เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับผมเหล็กถูกกว่านะครับผมลองหาดูได้เลยนะครับ ไม้ที่เขารับซื้อบ้านเก่ามาแล้วมาขายไม้ให้เราเนี่ยไม้เนื้อแข็งเนี่ย ราคาสูงกว่าเหล็กเลยนะครับผมแต่บางท่านนะครับ บางท่านก็ยังนิยมชมชอบชื่นชอบนะครับผมชื่นชอบในเรื่องไม้เราชอบไม้อย่างนั้นก็ต้องเอานะครับผมแต่ว่า ถ้าเราทำโครงหลังคาที่เป็นไม้ไม่ควรปิดฝ้านะครับไม่ควรปิดฝ้าเลยนะครับคือถ้าปิดฝ้าเนี่ยบางทีพวกปลวกพวกมอดมันขึ้นไปกินไม้เนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นนะครับให้อยู่ในที่โล่งแจ้งจะดีกว่านะครับผมก็ต้องหมั่นดูแลรักษานะครับในเรื่องไม้ แต่ถ้าเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กบางทีเนี่ย มันจะดีกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าช่างเนี่ยทำไม่ดีนะผมคือบางทีจุดเชื่อมจุดอะไรไม่ดีอันนั้นก็ไม่แข็งแรงเหมือนกันนะครับแต่ไม้คือช่างไม้ช่างที่เป็นช่างไม้เนี่ยไม่ค่อยถนัดเหล็กในช่างรุ่นเก่าๆนะครับผมหาถนัดก็น้อยคนแต่ว่าช่างเหล็กช่างรุ่นใหม่จะไม่ถนัดไม้นะครับอันนี้ก็ต้องดูที่ช่างเหมือนกันว่าเราจะเอาวัสดุอะไรให้เขาทำนะครับ คือสำหรับงานบ้านๆนะครับถ้าเกิดเรามีไม้อยู่แล้วไม้เนื้อแข็ง ก็ดีมากเราก็หาช่างที่ถนัดเฉพาะนั้นนะผมสามารถทำให้เราได้เหมือนกันนะครับผมนะครับ ก็ วันนี้นะครับเผื่อเป็นประโยชน์เป็นแนวทางสำหรับท่านที่มีไม้อยู่แล้วอย่าเพิ่งเอาไปทิ้งนะครับผมหาช่างที่ถนัดทำโครงหลังคาให้เราได้เหมือนกันทำบ้านให้เราได้เหมือนกัน ส่วนท่านไหนที่ไม้ไม่ค่อยดีก็อาจจะต้องเปลี่ยนไปใช้เป็นเหล็กไปเลยนะครับ ก็ชัวร์และมั่นใจกว่านะครับผมขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ